เส้นทางครับ บนป่าเขารำเนาไพร ทิวทัศน์ที่สวยโอ้โห มีแต่ป่าทั้งนั้นพี่น้อง ในป่าสวนยางอันลึกลับ เวลาขับรถกลางคืนให้ระมัดระวังตอนนี้ก็เวลาค่ำมืดนิดหนึ่งเกือบหกโมง <laughs> นะครับ ในการขับรถต้องดูครับ ว่า สวนยางอันนี้เราออกมาจากสวนยางแล้วนะครับ ตอนนี้ออกมาจากสวนยางแล้วครับพี่น้อง เดินทางออกมาจากสวนยางจาก ยางนะครับพี่น้อง ก็ขับมาเรื่อยๆนะครับ บีโก้ เดี๋ยวมีรถสวนตอนนี้ไปทางเปลี่ยวมากเลยนะครับ เปลี่ยวแบบ ไม่อยากจะพูดครับ ดูที่รอบข้างไม่มีอะไรเลยครับ เอา ดู ในการเดินทางครับ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ โอ้โหรถรถ <laughs> อันนี้น่าจะเขามาขึ้นไม้ยางนะครับ โอ้โหขึ้นไม้ยาง ตัดไม้ยางไปขายนะครับ นี่ เสร็จไปแล้วครับ ร่องหนึ่ง ไม้ยาง เปรี้ยวไหมเปรี้ยวนะ โอ้สายไฟเราโยงระยางเลยครับ นั่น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 โอ้โห บ้านสวนในป่าพง อันนี้มันเป็นเขากำนะครับนี่ เขาน้ำท่วมเหมือนกันครับนี่เขาตายครับ หายใจบ่ออกเขาตายครับพี่น้องนี่โอ้ น้ำท่วมน้ำ เนี่ย แล้วน้ำท่วม ฟังนี่ก็น้ำท่วมครับเนี่ย เดี๋ยวจะว่าน้ำกำลังลงครับนี่ อือหือ ดูครับ น้องหมาวิ่งตุโรกโรกโรกโรเห็นไหมครับน้องหมาครับกโรกโรมาแล้ว <laughs> น้องหมาครับน้องหมาเออ คลิปนี้เดี๋ยวจบไปแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปหน้ากันครับว่าจะไปลุยที่ไหนครับผม นี่ครับขับขึ้นเขาแบบ เอ็กเรนเจอร์